TP นะครับ เอาตอดเบาๆ TP 200 จุดใกล้ๆ แก้ไม้นะ ก็แก้สัก 200 จุด ถ้าจะต้องแก้นะครับ เดี๋ยวรอดูตามสถานการณ์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราผมหาจุดรวบให้ ผมแจ้งว่ารวบก็รวบเลยแค่นั้นเองง่ายๆ แต่ตอนนี้เรากำลังจะทำอะไร TP เลยไหมไม้แรกเหมือนเขี้ยวปุ๊บเลยขึ้นไปเลยลูกพ่อ เมมไหมเมมปั๊บเยี่ยมไหม TP เลยไหมครับ ต้อง TP แล้วนะครับ แรงมาแบบนี้ โอเคสวย ไม้แรกของเรา TP ไปแล้วนะครับ ทุกคนยินดีด้วยนะ ยินดีด้วยกับทุกคนนะครับ TP 200 จุดไปแล้วนะ sig แรก buy now สวยเราทำได้ดีนะ เดี๋ยวผมหาจังหวะใหม่ให้นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเหตุผลในการเข้าออเดอร์ให้แล้วกันนะครับ เหตุผลในการเข้าออเดอร์ตะกี้นะครับ เนื่องจากว่าตัวแท่งเทียนนะ ค่อนข้างเคารพเทรนในแท่งเทียน แล้วก็เป็นชุด bullish นะครับ bullish candle เรียกว่าชุดนะ แล้วผมเห็นพื้นที่ตรงนี้นะครับนิดนึงนะ ที่มันยังไม่ถึงไส้ประมาณ 300 จุด ผมว่า 200 จุดก็ให้เราได้นะครับ โอเค ไม้แรก TP ใคร TP แล้วพิมพ์ TP ให้ผมหน่อยให้ชื่นใจนิดนึง วันนี้น่าจะกำไรพอใจแล้วก็เลยกลับบ้านนอนไปแล้วนะครับ